หากคุณเคยเดินอยู่ท่ามกลางผู้คนในเมืองใหญ่ แต่กลับรู้สึกราวกับว่าตัวเองไม่มีตัวตน หากคุณเคยนั่งอยู่ในคาเฟ่มองผ่านกระจกออกไปยังถนนที่พลุกพล่าน แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่เงาเงียบๆที่ไม่มีคนมองเห็น คุณอาจกำลังหลุดเข้าไปอยู่ในภาพของ Edward Hopper ศิลปินผู้แปลความเงียบและความเหงาให้กลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยพลัง ภาพของฮอปเปอร์ไม่ใช่แค่การจัดองค์ประกอบที่เฉียบคม หรือการใช้แสงและเงาอย่างมีชั้นเชิง แต่มันคือภาษาภาพที่สื่อสารอารมณ์ความรู้สึกที่พูดออกมาไม่ได้ เขาวาดภาพผู้คนที่ดูเหมือนจะอยู่ในโลกจริง แต่กลับเหมือนหลุดลอยออกไป เขาวาดเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิต แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่มีหน้าต่างเปิดรับแสงแต่ไร้คำพูด ร้านอาหารที่มีผู้คนนั่งอยู่ร่วมกันแต่กลับไม่สบตา หรือทิวทัศน์ริมทะเลที่มีเพียงบุคคลกำลังจ้องมองออกไปอย่างเงียบงัน ทำไม Edward Hopper ถึงเลือกวาดความเหงา ทำไมภาพของเขาถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกในใจของตัวเอง ใน episode นี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชีวิต ผลงานและแนวคิดของ Edward Hopper ศิลปินผู้ทำให้ความเงียบกลายเป็นเสียงที่ดังก้องที่สุดในโลกศิลปะศตวรรษที่ 20 ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินแห่งความเหงาของ Edward Hopper เราคงต้องย้อนกลับไปยังเมืองบ้านเกิดของเขา เมืองเล็กๆริมแม่น้ำฮัดสันในรัฐนิวยอร์ก เมืองที่เต็มไปด้วยอู่ต่อเรือ ฟ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา และเงาของตึกที่ค่อยๆขยับเปลี่ยนไปตามแสงของวัน ภาพเหล่านี้ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในใจของเด็กชายฮอปเปอร์แบบไม่รู้ตัว และมันได้กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญของงานศิลปะที่โลกจดจำเขาในวันหนึ่ง ฮอปเปอร์เป็นเด็กที่ถ้าจะเรียกว่าติดเงียบก็คงไม่ผิดนัก เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ถ้าเป็นเรื่องวาดรูปเด็กคนนี้สู้ไม่ถอย ตั้งแต่อายุเพียง5 ขวบ เขาก็หยิบดินสอขึ้นมาขีดขีดเขียนไม่หยุด โชคดีที่พ่อแม่ของเขาไม่เคยห้าม แถมยังสนับสนุนแบบไม่กัก พ่อของฮอปเปอร์เป็นหนอนหนังสือตัวยง ส่วนแม่เป็น big boss ของบ้าน เจ้าระเบียบแต่ก็รักลูก ซึ่งบางคนก็ว่าอาจเป็นเหตุผลนี้ที่ทำให้ฮอปเปอร์มักวาดภาพผู้หญิงเป็นตัวเอกในงานของเขา แต่ถึงจะเติบโตมากับบ้านที่เต็มไปด้วยหนังสือ ศิลปะ และความอบอุ่น ชีวิตวัยเด็กของฮอปเปอร์ก็ไม่ได้สดใสขนาดนั้น เขาทั้งขี้อาย ตัวสูงโย่ง ผอมแห้ง และมักจะตกเป็นเป้าล้อของเพื่อนร่วมชั้น ความรู้สึกแปลกแยกค่อยๆกัดกินความมั่นใจ จนเขายิ่งเก็บตัว และในที่สุด ศิลปะก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เพื่อนที่ไม่ตัดสินเขา เมื่อเติบโตขึ้น เขาเข้าเรียนที่ New York School of Art และได้เรียนกับอาจารย์ระดับตำนานอย่างโรเบิร์ต อองรี ผู้ที่สอนนักเรียนว่า งานศิลปะที่ดีควรถ่ายทอดอารมณ์ของชีวิตจริง แต่หลังเรียนจบชีวิตก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่หวัง ฮอปเปอร์ต้องไปรับจ็อบเป็นนักออกแบบโฆษณาเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ทั้งที่ใจอยากวาดภาพแต่กลับต้องมาวาดป้ายขายของ แต่แล้วโลกของฮอปเปอร์ก็เริ่มมีสีสันขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าโจเซฟีน เธอเป็นศิลปินเหมือนกัน แต่ต่างกับฮอปเปอร์แบบคนละขั้ว เธอสดใส ขี้เล่น เข้าสังคมเก่ง เป็นตัวจี๊ดประจำกลุ่ม ส่วนฮอปเปอร์เป็นสายเงียบ โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบปาร์ตี้ แต่แม้จะต่างกันสุดขั้ว โจเซฟีนกลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตของฮอปเปอร์ไปตลอดกาล เธอผลักดันให้เขากลับมาวาดภาพอย่างจริงจัง แนะนำให้ลองใช้สีน้ำแทนเส้นดินสอ และที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ฮอปเปอร์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการศิลปะ ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะกลายเป็น happy ending ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน แม้โจเซฟีนจะเข้ามาเติมความสดใสให้กับชีวิตของฮอปเปอร์ แต่เธอก็ยังเป็นสาวสังคม มีเพื่อน มีปาร์ตี้ มีแสงสีในแทบทุกคืน ในขณะที่ฮอปเปอร์แค่อยากนั่งวาดรูปเงียบๆอยู่คนเดียว ระยะห่างทางไลฟ์สไตล์กลายเป็นความเหงาเงียบๆที่กัดกินใจ และความรู้สึกนั้นเองที่กลายเป็นเชื้อไฟให้เขาสร้างผลงานสุด iconic ชิ้นหนึ่งขึ้นมา ผลงานชิ้นนั้นชื่อว่า Automat Automat คือภาพที่ทำให้โลกจดจำ Edward Hopper ในฐานะศิลปินแห่งความเหงา ในภาพเราจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว ในร้านอาหารแบบหยอดเหรียญที่ไร้พนักงาน ไร้เสียงพูดคุย ร้านแบบนี้ถูกออกแบบมาให้สะดวก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหงาจนใจเจ็บ องค์ประกอบในภาพยิ่งขับให้ความโดดเดี่ยวชัดขึ้นไปอีก แสงนีออนเย็นชา กระจกหน้าต่างที่มืดสนิท และหญิงสาวที่ก้มหน้ามองแก้วกาแฟ เหมือนกำลังจมจ่อมอยู่ในความคิดที่ไม่มีใครเข้าใจ และนั่นแหละคือสิ่งที่ Edward Hopper ต้องการจะพูดผ่านภาพนั้น หลังจาก Automat แม้ชื่อของฮอปเปอร์จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ความเหงาของเขากลับยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเวลานั้นอเมริกากำลังเผชิญวิกฤตทางสังคมและเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่เรียกว่า The Great Depression ทำให้ผู้คนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บรรยากาศทั้งเมืองหดหู่ หนาวเย็นและอึมครึม สำหรับฮอปเปอร์นี่คือช่วงเวลาของความเหงา level max แต่ความเศร้าหลักๆที่กัดกินใจเขากลับไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ ต้นตออยู่ใกล้กว่านั้น อยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่เขาอยู่กับโจเซฟินภรรยาของเขาเอง ความสดใสของโจเซฟินที่เคยเป็นแสงสว่างของชีวิต กลับเริ่มกลายเป็นแสงจ้า จนฮอปเปอร์ที่ชินกับความเงียบเริ่มรู้สึกระคายตา พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันในห้องแคบๆ แต่หัวใจกลับค่อยๆห่างออกจากกัน โดยไม่มีใครพูดออกมา จนกลายเป็นความเหงาในรูปแบบใหม่ เหงาแบบมีคนอยู่ข้างๆ แต่รู้สึกว่างเปล่าเหมือนอยู่คนเดียว และความรู้สึกนี้เองที่กลายเป็นเชื้อไฟให้เกิดงานชิ้นสำคัญ ที่ชื่อว่า Room in New York ในภาพนี้ฮอปเปอร์ไม่ได้ให้เราดูภาพแบบตรงๆ แต่พาเราสวมบทเป็นคนแอบมอง แอบส่องชีวิตของคนแปลกหน้า ผ่านกรอบหน้าต่างบานหนึ่งในแมนฮัตตัน เราจะเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ สีหน้าเคร่งเครียด เหมือนโลกทั้งใบของเขามีแค่ตัวหนังสือในหน้านั้น ข้างๆเขาคือหญิงสาวที่ไม่ได้พูดอะไร เธอนั่งเงียบๆเหมือนรออะไรสักอย่าง มือแตะลงบนเปียโนเบาๆอย่างเหม่อลอย ไม่ได้เล่นเพลง แต่เหมือนแค่พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีการสบตา ไม่มีคำพูด ไม่สนใจกันและกันอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่ฉากหวานซึ้งของคู่รักในคืนวันธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของความสัมพันธ์ที่กำลังตายลงอย่างเงียบๆ และกลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่าความเหงาในชีวิตคู่ สิ่งที่ทำให้ Room in New York ทรงพลังมาก คือการใช้แสงและเงาอย่างเฉียบคม แสงไฟในห้องดูอบอุ่น แต่บรรยากาศกลับเย็นยะเยือกอย่างบอกไม่ถูก ฮอปเปอร์ใช้กรอบหน้าต่างในภาพนี้ได้อย่างน่าสนใจ มันไม่ใช่แค่ฉากประกอบ แต่มันคือช่องว่างระหว่างโลกของเรากับโลกของเขา ผู้ชมกลายเป็นสายตาภายนอกที่ได้แต่เฝ้ามอง แต่เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เลย และนั่นคือความเจ็บปวดที่สุดของความเหงา ไม่ใช่แค่การอยู่คนเดียว แต่คือการอยู่กับใครสักคน เรารู้ว่าเขาไม่เคยเข้าใจเราเลย มาถึงตรงนี้ ถ้าคุณคิดว่าฮอปเปอร์คงเหงากว่านี้ไม่ได้แล้ว คุณคิดผิดค่ะ เพราะหลังจากที่เอาชีวิตรอดจากบรรยากาศสังคมสุดหดหู่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำมาได้ ฮอปเปอร์ก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนจากสงครามโลกครั้งที่สอง แม้สงครามจะเกิดขึ้นห่างไกลจากผืนแผ่นดินอเมริกา แต่บรรยากาศแห่งความกลัว ความวิตกกังวล และความเหงา ก็ยังแทรกซึมอยู่ในสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจากช่วงเวลานี้ฮอปเปอร์ก็ได้สร้างภาพที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหงาในโลกสมัยใหม่ นั่นก็คือ Night Hawk Night Hawk เป็นภาพของคาเฟ่ที่เปิดไฟสว่างไสวท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบเหงา ภายในร้านมีลูกค้าเพียง3คนเท่านั้น ชายหญิงคู่หนึ่งนั่งข้างกัน แต่ทั้งคู่กลับเงียบเหมือนไม่เคยรู้จักกัน ชายอีกคนนั่งอยู่คนเดียว เขากำลังก้มมองกาแฟในมือ เหมือนมันจะช่วยเขาหลุดออกมาจากความคิดได้ พนักงานที่เคาน์เตอร์ยืนทำงานไปตามปกติ แต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนเป็นเพียงกิจวัตรที่ไม่มีจุดหมาย ทุกคนอยู่ในที่เดียวกัน แต่กลับรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าต่อกันโดยสิ้นเชิง สิ่งที่ทำให้ Night Hawk เป็นผลงานที่โดดเด่นมากๆ ก็คือการใช้แสงและสีที่สื่ออารมณ์ได้อย่างสะเทือนใจ ไฟสีเหลืองอ่อนที่ส่องเข้ามาจากภายในร้านดูเหมือนจะอบอุ่น แต่มันกลับเย็นชาและแข็งกระด้าง จนไม่รู้สึกเชิญชวนอะไรเลย เหมือนเรากำลังเฝ้ามองผ่านกระจก ใกล้แต่ไกล และรอบๆคาเฟ่คือโลกมืดและความว่างเปล่า ทำให้บรรยากาศของร้านเหมือนเกาะกลางทะเล เกาะแห่งความเหงาที่ลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าของโลกภายนอก หน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่เราเห็นในภาพ ไม่ใช่แค่ส่วนประกอบของร้าน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการขาดการเชื่อมโยง แม้ผู้ชมจะเห็นทุกสิ่งในร้าน แต่กลับไม่มีทางเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันได้ แม้ฮอปเปอร์จะไม่ได้ระบุสถานที่ของคาเฟ่นี้ แต่จากการสืบค้นพบว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้านกาแฟจริงๆ ในย่านกรีนิชวิลเลจ นิวยอร์ก ย่านที่ฮอปเปอร์อาศัยอยู่กับภรรยาของเขาเอง พอพูดถึงภรรยาแล้ว ฮอปเปอร์อาจจะได้ใส่ความรู้สึกเบื่อเมียลงไปในภาพด้วย เพราะผู้หญิงในภาพ หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างชายในคาเฟ่ก็คือโจเซฟิน ภรรยาของเขานั่นเอง ทำให้ไนท์ฮอคไม่ได้เป็นแค่ภาพสะท้อนของความเหงาในเมืองใหญ่ แต่มันยังแฝงไว้ด้วยความเหงาที่เกิดจากความสัมพันธ์ เหมือนฮอปเปอร์กำลังพูดว่า แม้จะมีคนข้างกาย แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่าเราแปลกกันไปหมด ในช่วงบั้นปลายชีวิต แม้ว่าฮอปเปอร์จะกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีชื่อเสียงของอเมริกา แต่ชีวิตส่วนตัวของเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความซับซ้อน โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับโจเซฟิน ภรรยาของเขา ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เนื่องจากโจเซฟินรู้สึกว่าเธอถูกกลืนหายไปในเงาของสามีผู้โด่งดัง แม้ว่าเธอจะมีพรสวรรค์ในการวาดภาพเช่นเดียวกัน แต่ผลงานของเธอกลับไม่ได้รับการยอมรับมากเท่ากับของฮอปเปอร์ และยังมีเรื่องเมาใต้เตียงกระฉ่อนออกมาอีกว่า พวกเขาไม่ enjoy เรื่องบนเตียงด้วยกันเลย พอทั้งคู่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวอเมริกันหัวเก่า ที่เต็มไปด้วยมุมมองแบบอนุรักษ์นิยมสุดคร่ำครึ พวกเขาเลยแทบไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้ หลายคนเลยมองว่าความไม่ enjoy เรื่องบนเตียงนี้เอง ที่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งคู่เลือกที่จะหันมาทุ่มเทให้ศิลปะ หรือมีศิลปะเป็นลูกนั่นเอง แม้จะทะเลาะกันหนักขนาดไหน ทั้งสองคนยังคงอยู่ร่วมกันจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต และโจเซฟินก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับหลายๆผลงานของฮอปเปอร์ หนึ่งในภาพที่สะท้อนความสัมพันธ์อันซับซ้อนของทั้งคู่ได้ดีที่สุดก็คือ Morning Sun ฮอปเปอร์วาดภาพนี้ในวัย 70 ปี ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีต้นแบบมาจากโจเซฟินกำลังนั่งเหม่อมองแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องเข้ามาภายในห้อง แม้ว่าสีหน้าของเธอจะดูนิ่งเฉยและเหม่อลอย แต่กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อน คล้ายกับว่าหญิงสาวกำลังครุ่นคิดหรือค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่เธออาจจะไม่มีวันพบ การที่ Morning Sun นำเสนอภาพผนังห้องที่ว่างเปล่า และเป็นห้องที่ดูอยู่สูงและห่างไกลจากถนนด้านล่าง ยิ่งเน้นย้ำถึงความโดดเดี่ยวและความเปลี่ยวเหงาของชีวิตในเมืองใหญ่ ที่แม้ว่าจะเต็มไปด้วยผู้คน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวภายในใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ราว 10 ปีหลังจากการวาดภาพนี้ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 1967 ฮอปเปอร์ได้จากโลกนี้ไปด้วยวัย 84 ปี ที่สตูดิโอในอพาร์ตเมนต์ของเขาที่เมืองนิวยอร์ก และไม่ถึง 1 ปีหลังจากนั้น โจเซฟิน ภรรยาของเขาก็เสียชีวิตตามไปด้วย เหมือนการเดินทางของทั้งคู่ที่ได้จบลงพร้อมๆกัน แม้ว่าชีวิตคู่ของฮอปเปอร์กับโจเซฟินจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่การที่โจเซฟินยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผลงานของฮอปเปอร์แม้ในช่วงท้ายของชีวิต ก็สะท้อนว่า ศิลปะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่เครื่องมือที่สะท้อนความเหงาของฮอปเปอร์ แต่ศิลปะยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงชีวิตของพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่อง Art and Culture จาก GROUNDCONTROL